สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้พาพี่น้องมาดูรถไถนะครับรถไถ รถไถป้ายแดงเลยพี่น้องนี่ ป้ายแดงจาก เป็นแบรนด์ อเมริกาเลยครับนะ Massey Ferguson นะครับหรือว่าฟูกุซันฟูกุซันนะว่าแล้วแต่จะอ่านนะครับนี่ ก็ถือว่า ถือว่าใหญ่พี่น้อง สองร้อยสอง ร้อยสองน้องโทษที ร้อยสองพลังม้านะนี่ ดูผานครับนะ ผานเจ็ด นี่ใช้ผานเจ็ดอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูอ่า ข้างหน้าเขาหน่อย ดูข้างหน้าครับเนี่ย ดูข้างหน้าเขาหน่อย อ่า Massey อ่า เจ็ด เจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ รหัสของเขา อ่าผ่านเจ็ดนะครับ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่ง อ๋อ กดลงไป four wheel น้อง four wheel Massey Ferguson เอา นี่ครับ กดเต็มที่เลย ก็ดูแลโดย ชินเสงสุรินทร์นะครับ ชินเสง tractor สุรินทร์ นี่เป็น วี ไอ พี เลย ร้อยสองพลังม้า โอ้ ดินเหนียวหนึบเลยครับนี่ ฮะ ฮึบ ตัวนี้นี่ เอฟ เอ็ม ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ ร้อยสองพลังม้า เอฟ เอ็ม ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ โอ้โห อย่างนี้สบายมากครับ พันเจ็ด เครื่องนิ่มครับนะ สี่สูบ สี่สูบเทอร์โบ โอ้โห คิดว่า จะเอาผมอยู่ไหมเนี่ย ก็ จะไถปลูกอ้อยนะครับตรงนี้ ทำอ้อย เป็น ตู้แอร์ ตู้แอร์อย่างดีนะครับ เอ เขาจะแข่งกับผมไหมเนี่ย เอา โอ้โห เดี๋ยว เดินรอบๆโอ้ โอ้ โอ้มา วิ่งไม่ทันนะเนี่ย
แกวิ่งมาจากโน่นไม่โดนเป็นกิโลน่ะ
เฮ้ย
แกชอบวิ่งครับไป
ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ Massey Ferguson โอ้ยางนี่ ดูครับ เดี๋ยวดูมันขอบอะไร อา อา ยี่สิบสี่ครับนะ อา ยี่สิบสี่ นี่ ส่วนค่าตัวนะพี่น้อง ตัวนี้น่าจะดาวอยู่ อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอา ไปต่อครับไปต่อ กับ Massey Ferguson เอฟ เอ็ม ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ผมพูดผิดนะพูดไม่ได้ เอฟ เอ็ม ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็ อยู่ที่ ค่าตัวก็ สองล้านมีทอนครับ เดี๋ยว ดู เครื่องข้างในเขาก่อน จะมีฝุ่นนิดๆครับ อ่า เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ไม่ยอมหรอก <laughs> ฝุ่นจะมีนิดๆอยู่ อ่ะ ออกกำลังกายครับ พันเจ็ดพันเจ็ด มาดูเครื่องยนต์หน่อย เห็นบอกว่าสี่สูบเทอร์โบนี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มี โอ้ย เอ็ม เอ็ม เอฟ ผมพูดเป็น เอฟ เอ็ม เอ็ม เอฟ เนาะ รหัสของเขาคือ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เทียบเท่า ร้อยสองพลังม้า โอ้ผมวิ่งมาห้านาที รุ่น อ่า รุ่นห้าเจ็ดนี่ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็จะ เครื่องยนต์อังโก้น้องอังโก้พาวเวอร์ สี่สูบ อังโก้พาวเวอร์ เอ พี ซี ซี สี่สูบ เทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ อ่า Massey Ferguson นะครับ นี่ สวดทรงองค์เอวนี่ ถือว่าหล่อครับนะ สำหรับอ่า เอ็ม เอฟ อ่า ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับอ๋อ เดี๋ยวเจอกันสักตั้งพี่น้อง เมื่อเราดู ข้างหลังแล้วต้องดูข้างหน้าบ้าง ไฟเยอะครับนะไฟหน้านี่ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ใบมีดดัน ล้อหน้าใหญ่ครับ เนี่ย อ่ะ ไปชมกันไปเลยครับ เดี๋ยวอยู่คนละข้าง นะ สีออกแดงๆครับนะ มันจะแดงเลือดหมูหรือเปล่า ฐานเจ็ด อ๋อ จัดให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม ผมเล่นจะเหนื่อยหน่อยนะ ร้อยสองพลังมาครับ ถือว่า จัดจ้านมาก ชินเสง tractor สุรินทร์ครับ สนใจก็สอบถามได้ ดาวสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ เอามาทำอ้อยทำสวน ทำมันได้เลยครับ เล็กๆก็มีครับใหญ่ๆก็มีพี่น้อง ร้อยสามห้าก็มี นะครับ ก็อันนี้ไถปลูกอ้อย ยางหน้าเขาใหญ่นะ ซึ่งตะกุยตะกายได้ดีครับ เครื่องยนต์ก็สี่สูบ ถือว่าไม่มีปัญหาครับนะใช้ได้ เป็น อ่าเครื่องอังเคิล อังเคิลนะครับนะ อ่าสี่สูบ อังเคิลพาวเวอร์ อ่า แบรนด์ ยู เอส เอ ครับพี่น้อง โอ้ ไอ้ Massey Ferguson ก็ น่าจะร้อยกว่าปีแล้วพี่น้อง ปัจจุบันกันนี่น่าจะเป็นรุ่นเหลน พันเจ็ดพันสิบใช้ได้หมด เดี๋ยวให้เบอร์ไปพี่น้อง ท่านใดสนใจนะครับ สนใจ tractor หรือว่ารถไถ อ่า ก็ ชินเสง tractor สุรินทร์นะครับ ศูนย์แปดแปด เก้าเจ็ดเก้า อ่า เก้าเจ็ดหนึ่งหกนะครับ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูนับก่อนว่าแปดน็อตนะ แปดน็อตหน้าหลังครับขับเคลื่อนโฟวิน โอ้ดีตรงมีตู้แอร์นี่แหละ ค่าตัวนี่ ใช้เงินดาวนะพี่น้อง ใช้เงินดาวสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ ผ่อนกันเป็นปี นี่ครับดูนะทรงเขาใหญ่นะ ทรงใหญ่อยู่ เดี๋ยวกดแข่งกันหน่อยครับ สักครู่ เฮ้อ เสียงเพราะครับ กำลังขับเหลือเฟือ พวงมาลัย power เอเกียร์นี่น่าจะ เห็นบอกว่าสิบสองเกียร์เปล่า อ่ะ ก็เจ็ดผานนี่ นี่ใช้ผานของ อ่า ทั่วไปครับนะใช้ได้หมด อ๋อ Massey Ferguson เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ ก็เพิ่งรีวิวครั้งแรกพี่น้อง อาจจะผิดพลาดนะครับ มาก็ใส่เลย เบอร์โทรให้ไปแล้วนะครับ สนใจอยู่ โซนบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ หรือภาคอีสาน หรือว่าจะทั่วประเทศก็ ทำได้ครับนะ โอ้ ก็ อยู่ที่สุรินทร์ครับนะ สินสิงห์ อ่า tractor สุรินทร์ ฮึบ อ่ะ เฮ้ย เล่นกับไอ้ชาตินี่ไม่ยอมครับนะ นี่ก็ น้องน้องนัดนะ น้องนัดขับเองนี่ โอ้จัดไว้ใหญ่อยู่ ค่าตัวนี่สองล้านมีทอนครับ เอา คนละล่องเลยครับนะ ไปคนละล่องเลยเนี่ย โอ้ จะบี้กันไกลครับพี่น้อง ต้อง <laughs> ต้องวิ่งทางนี้ครับ คือสะใจ วิ่งตามล่องครับพี่น้อง ก็ถือว่าไม่ค่อยได้เจอครับ Massey Ferguson นะครับ ถือว่า tractor อ่า น้องใหม่ ก็ ว่าน้องใหม่นะเป็นเป็นรุ่นแต่ว่าเพิ่ง เพิ่งเห็นนะรุ่นนี้ที่ว่า รอทีเดียวครับ สำหรับรุ่นใหม่นี่อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ